Give it to me like.
อ่ะน้องเมฆ ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคืออะไรครับ
อาหารของสัตว์ครับ
อาหารของสัตว์ใช่ไหมครับแล้วน้องเมฆรู้ไหมว่าสัตว์แต่ละชนิด กินอะไรบ้างหรือว่าอาหารแต่ละชนิดเหมาะกับสัตว์ชนิดไหนเราเชิญลุงดำเข้ามาหาเราดีกว่าดีไหม ลุงดำครับเชิญครับ สวัสดีครับลุงดำ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเนี่ย น้องเมฆครับ
ครับ
จะเป็นคนที่จะไปให้อาหารสัตว์
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงดำเป็นกรรมการ
ครับ
นะครับดูว่าน้องเมฆทำถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
เมฆเอาอะไรก่อน เอานี่ก่อนไหมเอานี่ก่อนไหมเอานี่ก่อนไหม
นี่ก่อน
ไปน้องเมฆคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ
แพะ
แพะกินเหรอ เฮ้ยกินด้วย กินด้วย แพะที่นี่กินอะไรบ้างครับลุงดำ
กินตอนมากจะกินหญ้าขนครับ
กินหญ้าขนเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้กินเสริมบ้าง
ครับ ใช่ครับ ครับ
เล็กน้อยนะครับ
ครับ
คือ แพะเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์สี่กระเพาะนะครับคือคนเราเนี่ยมีกระเพาะเดียวแต่พวกนี้เนี่ยกระเพาะมันแบ่งเป็นสี่ห้องอาหารจะเข้ามาห้องแรก ไปห้องที่สอง
ครับ
มาห้องที่สามไปห้องที่สี่แล้วก็ออกลำไส้
ครับ
ในกระเพาะแต่ละกระเพาะเนี่ยหน้าที่มันมีความพิเศษมากมันมีความแตกต่างกันในการหมักย่อยสารอาหารแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นอาหารที่ไม่ค่อยดีเนี่ยกินเข้าไป มันมีสี่กระเพาะใช่ไหมสี่กระเพาะมันก็หมักแล้วก็จะได้พลังงานออกมาแตกต่างกัน เอาข้าวเปลือกดีกว่าข้าวเปลือกให้ใครกิน
ห่าน
ห่านกินข้าวเปลือก อันนี้ให้ห่านหรือว่าไล่ห่านแม่ ปกติแล้วข้าวเปลือกนี่ลุงให้ใครกินบ้างครับ
ห่านเป็ด
เป็ดก็ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพียงแต่ว่าเราต้องวางทิ้งไว้ให้เขามากินเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
หยวกกล้วย
ใช่ครับ
ให้ใครกินดีครับหยวกกล้วยหยวกกล้วยใครดีหยวกกล้วยใครเป็ด
อ่าเอาไปหาเป็ดเลยลูก
ไปเป็ด หาเป็ดหาเป็ด เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้โรยโรยโรย
เอาลงไปเลยลูก
โรยเลยโรยเลย กินแล้ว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 
แล้วลูกมันจะเป็นอาหารของเขาเลยลูก
โอ้โหคราวนี้ผักบุ้งผักบุ้งให้ใครกินดี
หาดีลูก
หมู
หมู
อ้าวหมูไป
หมู ไปหมูหมูดูซิว่า
เก่งมาก
หมูจะกินหรือเปล่า ใส่เข้าไป โอ้โห โหกินกันมันเลยอ่ะไอ้ที่นี่อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวไม่อิ่มมีหลายตัว โอเค ไปไงลุงดำ
ถูกต้องครับจะเป็นอาหารหลักของเขาเลย
ถูก
สัตว์ที่กินหญ้ากินผักอาหารเม็ดเนี่ย มันกินได้ไหมครับ
หมายถึงว่าสายที่กินหญ้ากับกินผักกินอาหารเม็ดได้ไหมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จริงๆก็สามารถกินได้ครับเพราะว่าหญ้ากับผักเนี่ยบางครั้งเนี่ยสารอาหารเนี่ยมันไม่เข้มข้นเท่าอาหารเม็ดอาหารเม็ดอีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าอาหารข้น ซึ่งตรงนี้พลังงานมันจะสูง สารอาหารจะเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาเรากินผักกินหญ้าเราก็ต้องเสริมอาหารเม็ดบ้างนะครับ ก็เขาจะได้มีพลังงานที่เยอะเพียงพอแล้วก็สารอาหารที่ครบถ้วนครับน้องเมฆ น้องเมฆครับ เราเหลือกระต่ายที่ยังไม่กินใช่ไหมครับ น้องเมฆลองเลือกอาหารหนึ่งอย่างให้กระต่ายกินสิครับว่า ให้อะไรดีกับกระต่าย อันนี้นะอันนี้อะไร นี่เขาเรียกว่าอะไร
หญ้า
หญ้าโอเคไป
อ่า
ไปดูซิว่ากระต่ายจะกินหรือเปล่า โยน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 เลย นี่กินได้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  นี่ไงอาหารที่กระต่ายกินนะฮะไม่ดูในกรงมีอะไรบ้างนี่อะไร
ผักบุ้ง
นี่อะไร
ผักกาดขาวแล้วก็อาหารเม็ด
นู่นอะไร
ใช่
คือจริงๆกระต่ายกินได้ค่อนข้างหลากหลายมากเลยแต่ว่าหลักๆเนี่ยครับน้องเมฆกระต่ายเนี่ยควรจะต้องกินพวกหญ้าเป็นหลักหรือว่าฟางเป็นหลัก
ใช่ใช่ครับ
เขาบอกว่ากระต่ายเนี่ย 70% กินหญ้า 20% กินอาหารเม็ด 10% กินผักผลไม้น้องๆเห็นหรือยังครับว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะกินอาหารไม่เหมือนกันคราวนี้การที่เราจะเอาอาหารแต่ละชนิดโยนให้สัตว์แต่ละชนิดกินเนี่ยต้องเลือกก่อนนะครับว่าสัตว์ชนิดนั้นกินได้หรือเปล่าแล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณลุงดำมากนะครับที่พาน้องเมฆเนี่ยไปที่หน้ากรงสัตว์ต่างๆแล้วก็แนะนำเรื่องอาหารให้น้องเมฆนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณลุงดำมากครับ
ครับ
ไบโอโอเย่ตอน อาหารจานแปลกของสัตว์โลก
กินใบไม้ค่ะ กินกันเองค่ะ ใบไม้อะค่ะ กินพวกพืชพันธุ์ต่างๆ ใบไม้ ใบไม้เหมือนกัน
หิ่งห้อยที่น้องบองเคยเห็นตอนปกติเนี่ยจะเป็นแมลงเล็กๆที่บินส่องแสงวิบวับน่ารักสวยงามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวยมาก ๆ เลย
นั่นคือตอนที่เขาเป็นร่างผู้ใหญ่แล้วครับ ตอนที่เป็นร่างเด็กเนี่ยหิ่งห้อยเคยเป็นแมลงที่เดินอยู่บนพื้นครับ แล้วก็มีเขี้ยวเป็นผู้ล่าที่น่ากลัว
น่ากลัวจังเลยไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าตอนเด็กจะเป็นอีกร่างหนึ่งเลย
ใช่ครับ แล้วพอคุณหิ่งห้อยเนี่ยเดินไปเจอคุณหอย หิ่งห้อยก็จะเข้าไปกัดหอยเลย
อาย น่ากลัวจัง
จากนั้นพอกัดเสร็จปุ๊บก็ฉีดสารพิษเข้าไปทำให้คุณหอยเป็นอัมพาตขยับไม่ได้ โอ้ทำไงดีไปไหนไม่ได้แล้วหนีไม่ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วหิ่งห้อยก็แง่มแง่มแง่มมุดเข้าไปในเปลือกกินหอยหมดเลย ยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งที่น้องบอกต้องรู้จักแน่นอนก็คือตัวนี้ครับหนอนผีเสื้อ
อุ้ยหนอนผีเสื้อกินพืชนี่กลัวจังเลยค่ะมองเห็นแล้วกลัว
อ๋อ น้องบองไม่ต้องกลัวครับผีเสื้อเขาชอบกินที่เป็นใบอ่อนๆนะน้องบองเนี่ยแข็งกินยากนะแต่ว่าสิ่งที่พี่พยายามจะบอกอยู่ครับก็คือว่าผีเสื้อตอนเด็กๆเนี่ยกินใบไม้ก็จริงแต่ผีเสื้อตอนโตหน้าตาเป็นไงครับ
น่ารักมีปีกสวยๆกินน้ำหวานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผีเสื้อโตขึ้นมาวางเปลี่ยนจากกินใบไม้เป็นกินน้ำหวานจากดอกไม้แทนนะครับน้องบองแต่ทีนี้ความน่าสนใจของผีเสื้อแล้วก็การกินของเขาครับผีเสื้อเนี่ยกินแต่น้ำหวานดอกไม้ได้แต่น้ำตาลอย่างเดียวเป็นน้องบองเวลาไปกินข้าวอ่ะถ้ามันหวานอย่างเดียวน้องบองชอบไหมล่ะ
บองรู้สึกว่าไม่อรรถรสค่ะ
ต้องขาดรสชาติอะไรฮะ
ค่ะรสเค็มๆมั้งคะ
ถูกต้องครับคุณผีเสื้อเนี่ยก็ต้องกินเกลือแร่เข้าไปเพื่อที่จะเสริมกับอาหารที่ปกติกินแต่น้ำหวานอย่างเดียว ผีเสื้อปกติเราจะเห็นว่าเขาชอบไปตอมตามดินเห็นไหมฮะในดินก็มีเกลือแร่อยู่แต่ไม่ใช่ที่เดียวครับบางครั้งเนี่ยผีเสื้อไปตอมหาเกลือแร่ในที่ที่แปลกประหลาดมากยกตัวอย่างเช่นนี่ครับ
ค่ะ พี่แทนคะนี่มันเต่านี่คะกินเต่าเหรอคะงงจัง
ผีเสื้อไม่ได้กินเต่านะครับแต่ผีเสื้อเนี่ยไปตอมน้ำตาของคุณเต่าครับเพราะว่าคุณเต่าเนี่ยเขาไม่ได้ร้องไห้เสียใจนะครับน้องบองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเขามีการขับเกลือส่วนเกินเนี่ยออกมาทางน้ำตาแล้วไม่ใช่แค่คุณเต่านะครับที่น้ำตาเค็มคุณจระเข้ก็น้ำตาเค็มเหมือนกันนอกจากน้ำตาของเต่ากับจระเข้ครับยังมีอะไรอีกบ้างที่มีเกลือแร่ซุกซ่อนอยู่
ฉี่
ฉี่นี่ก็เป็นไปได้ครับร่างกายเรายังมีของเหลวอย่างหนึ่งที่ปกติไม่ค่อยไหลออกมาหรอกแต่ถ้าเราเป็นแผลปุ๊บโอ้โห
เลือดค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเป็นแผลแล้วก็มีเลือดออกเนี่ยบางครั้งจะมีผีเสื้อบินมาตอมเลือดนะครับ
น่ากลัวจังเลยผีเสื้อกินเลือดเนี่ยนะไม่เห็นเหมือนภาพลักษณ์ที่น่ารักที่กินน้ำหวานเลยค่ะ
แต่เขาต้องการเกลือแร่นี่ครับทำไงได้ แต่ว่าน้องบองรู้ไหมครับว่าผีเสื้อบางชนิดฮะ ไม่ต้องรอให้มีคนเป็นแผลเลยครับ เขาวิวัฒนาการปากสำหรับเจาะดูดเลือดแบบยุงเลยมาถึงบินมาเกาะเจาะปุ๊บดูดเลือดเลย
พี่ไทยคะนั่นมันเป็นยุงแล้วนี่คะแบบนั้นน่ะ
ใช่ครับมีผีเสื้อบางชนิดที่วิวัฒนาการเขาเรียกว่ากลายเป็นผีเสื้อแวมไพร์
แล้วมีอะไรแปลกๆอีกบ้างไหมคะพี่แทน
โอ้ยพี่ดีใจมากเลยที่น้องบองถามพี่ครับเพราะว่ายังมีอีกเยอะเลยแมงมุมปกติกินอะไรน้องบอง
ขยุ่มหลังคา
แมงมุมกินหลังคาบ้านครับไม่ใช่
อ๋อเหรอ
แมงมุมชักใยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวอะไรมาติดใยครับ
อ๋อแมลงค่ะแมลง
แมลงเล็กหรือใหญ่ครับ
ต้องเล็กๆสิคะไม่งั้นก็กินไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ว่ามีแมงมุมบางชนิดครับชักใยเสร็จแล้วปุ๊บค้างคาวตัวโตบินติดครับ แล้วแมงมุมก็มาถึงห่อค้างคาวห่อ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 โอ้โหเป็นขยุ่มเลยแล้วก็ดูดกินเลย
ทำไมมันกินตัวใหญ่กว่าได้ด้วยนะเนี่ยน่ากลัวจัง
แค่นั้นยังบอกครับต่อมามีอีกสิ่งหนึ่งที่แมงมุมกินที่ไม่เกี่ยวอะไรกับสามัญสำนึกเรื่องแมงมุมของเราเลย นั่นก็คือแมงมุมกินปลาครับ
อันนี้ มันเนี่ยบองไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะแมงมุมไปอยู่ในน้ำได้ไงอะคะ
แมงมุมชนิดนี้ครับไม่ชักใยเลยแต่มันสามารถเดินบนผิวน้ำได้โอ้เสร็จแล้วมันจะมีขนที่ขาฮะพอน้ำมีความสั่นสะเทือนคือปลาว่ายผ่านมามันก็จะตะครุบปลาขึ้นมากัดกินเลยตะกี้เรามีแต่สัตว์โหดๆใช่ไหมครับน้องบอง
ขอน่ารักน่ารักบ้างได้ไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่จัดให้ตัวสุดท้ายที่เราจะปิดกันเนี่ยเป็นตัวที่ไม่กินอะไรที่โหดร้ายเลยครับสัตว์ตัวนี้คือแมงกะพรุน หลายๆชนิดนะฮะ ที่ไม่ต้องกินอะไรเพราะว่ามันเลี้ยงสาหร่าย ไว้ในเนื้อของมันครับ
หมายความว่าปลูกพืชไว้กินเองเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันไม่กินพืชด้วยครับมันแค่อยู่ร่วมกับพืชเพื่อที่ว่าพืชเนี่ย ทำอะไรได้ฮะ
สังเคราะห์แสงค่ะ
สังเคราะห์แสงครับแมงกะพรุนพวกนี้ครับมักจะนอนหงายพุงนะครับแล้วก็ขึ้นมาอาบแดด ให้สาหร่ายที่อยู่ในเนื้อของมันเนี่ยได้รับแสงวางแล้วพืชก็สังเคราะห์แสงเอาพลังงานจากแสงเนี่ยมาผลิตน้ำตาลออกมาแล้วแมงกะพรุนก็ได้รับอาหารจากน้ำตาลนั้นแหละครับ
นี่พี่แทนต้องอยากไปแมงกะพรุนแน่ๆเลยค่ะได้ไม่ต้องทำงานใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ พี่อยากเป็นแมงกะพรุนมากเลยเอาละครับวันนี้น้องบองได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะน้องบองได้เรียนรู้ว่าหิ่งห้อยตอนเด็กกินหอยค่ะไม่เหมือนกับตอนโตเลย
แล้วมีอะไรอีกครับ
แมงมุมไงคะปกติเห็นตัวเล็กๆอยู่ตามบ้านแต่ว่ามีแมงมุมชนิดที่กินค้างคาวแล้วก็จับปลากินด้วยค่ะ และก็สุดท้ายนะคะมีแมงกะพรุนที่ไม่ต้องล่าเหยื่ออะไรเลยเพราะว่ามีพืชอยู่กับตัวเองไว้ช่วยสังเคราะห์แสงค่ะ
เอาละครับเด็กๆถ้าเกิดอยากเรียนรู้พฤติกรรมประหลาดๆของสัตว์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแบบนี้อีกก็ต้องติดตามรายการไบโอโอเย่ครับ
เวลาปลาอยู่ในน้ำมันจะหายใจด้วยเหงือกครับ โดยเปิดกระพุ้งแก้มขึ้น แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่านเหงือกเข้าไป ในเหงือกของปลาจะมีเส้นเลือดฝอยที่คอยทำหน้าที่ดูดซึมออกซิเจนในน้ำเข้าสู่ร่างกาย และเมื่อออกซิเจนถูกนำไปใช้ในส่วนต่างๆแล้ว มันก็จะกลายเป็นของเสียที่อยู่ในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก็จะถูกขับออกทางเหงือกนั่นเองแหละครับ จริงๆ แล้วสัตว์น้ำก็มีปอดเหมือนกันนะครับ อย่างวาฬหรือโลมา และก็มีปลาบางชนิดที่มีอวัยวะพิเศษ เอาไว้ใช้ในการรับออกซิเจนได้โดยตรงจากบรรยากาศ เช่น ปลาช่อน ปลาดุก และปลาหมอครับ ปลาพวกนี้จะอยู่ในน้ำที่แห้งขอดได้ครับ ที่สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มีความหลากหลายก็เกิดขึ้นจากการปรับตัวตามธรรมชาติ และวิวัฒนาการที่มีมานานคู่กับโลกของเราเลยละครับ